สวัสดีครับท่านผู้ชมผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูรถขุดในตำนานนะครับ Caterpillar E120B ครับ นะครับ E120B ตักใส่195ครับร็อกกี้ โอ้ ยังใช้ได้ครับพี่น้องนะครับ โด่งดังในอดีตนะครับ E120B บางท่านอาจจะไม่รู้จักนะครับ เพราะว่าเป็นต้นฉบับของ Caterpillar เลยนะครับ ซึ่ง รุ่น1รุ่น2นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆนะครับ มันจะมีรหัส E ดูเจ้าร็อก โอ้ใส่เยอะกันนะพี่น้อง ไปแล้วครับ มีลูกรังนิดๆครับ Caterpillar E120B นะครับ อายุนี่ แม่น่าจะ20 ปีขึ้นนะพี่น้อง อยู่ไหม ไม่อยู่ครับ น่าจะ30นู่นแหละครับ อายุน่าจะ30 ปีขึ้นครับ E110B ใช้เครื่องมิตซูบิชิครับ แต่ว่าอาจจะปั๊มเป็นตรา Caterpillar แต่อะไรนั้นมิตซูนะพี่น้องนะครับ มีความคงทนนะครับ4สูบเทอร์โบตัวนี้ กึ่งไฟฟ้านะครับ เป็นรถที่มีความเร็วสูงครับรุ่นนี้ใช้ปั๊มไดกินนะครับ ปั๊มไดกินนะพี่น้อง มีรุ่นเดียวครับที่ใช้ปั๊มไดกิน อ๋อถ้าเป็น E110 นะครับ E110 ก็จะใช้ไดกินเหมือนกัน แต่ถ้าเป็น E70 น่าจะเป็น อิชุดะป่ะครับนะครับปั๊มอิชุดะ โอ้ใส่หมวกแล้วมันรัดปากครับพี่น้อง มันพูดยาก เอาแอร์มาเย็นบ่ คอมน็อก โอ้ นี่ครับพี่น้องชมต่อครับตัวนี้ เป็นรถที่ตกแต่งประกอบเองนะครับ ให้ดูรถขุดเต็มๆก่อน Caterpillar E120B ตัวเก่านี่ ถ้าเทียบก็ประมาณ Mark Two ครับพี่น้องนะครับ รุ่นเดียวกับ Mark Two ถ้าค่ายโกเบโก้นะครับ หรือว่าถ้าเป็นโคมัสุก็ น่าจะรุ่น3ครับพี่น้องนะครับ รุ่น3รุ่น2รุ่นเลยครับ ฮิตาชิก็ EX นะครับ EX รุ่น1นู่นแหละครับ120รุ่น1นะครับ ถ้าเป็นสมิธโตโม่ก็ น่าจะ F1 F2 นู่นแหละครับ รุ่นนี้เหล็กแข็งมากครับพี่น้อง รถขุดสมัยก่อนนั้นเมื่อ20ปี30ปีที่แล้วเนี่ยเหล็กนี่แข็งโป๊กครับ รุ่นนี้ผลิตที่ญี่ปุ่น 100% ครับนะครับแต่ว่า จริงแล้วแคทเทอร์พิล่าก็เป็นของ อเมริกาครับ เจอเสียหลงครับพี่น้องเจอเสียเขามา โน่นครับเดี๋ยวต้องไปคุยกันหน่อย จริงแล้วรถรุ่นนี้ถามว่ามือสองหรือมือสามผมการันตีเลยว่า เดี๋ยวจะเล่าประวัติให้ฟังครับ รุ่นนี้ซื้อเก่านอกมานะครับ มาใช้อยู่ 5-6 ปี ขายต่อให้ ขายต่อมาอีกทอดหนึ่งครับแล้วก็ไปอีก 1 2 3 4 5มือที่5ครับตอนนี้ นะครับมือ1มือ2มือ3มือ4มือ5โอ้นะครับเท่าแกกระโดดไปด้วย บูมยาวนะพี่น้องนะครับบูมกับอาร์มเนี่ยค่อนข้างยาวครับ ตัวนี้ ถามว่าสู้แข็งไหมสู้ครับ ปั๊มไดกินตัวนี้สู้แข็งครับพี่น้อง แต่ก่อนนั้นเป็น E นำหน้าเนี่ย E 70นะครับพี่น้อง ไม่มีคำว่า B หลังนะครับ เป็น control ลูกหมากพี่น้องนะครับไม่ใช่ control ไม่มี control สั้นนะครับ control ยาวนะครับ control ยาว E 70แล้วก็ E 110นะครับแล้วก็ E 200นะครับแล้วก็จะมาเป็น E 70B แล้วก็ E 120B นี่นะครับตัวนี้นะครับ E 120B รุ่นนี้ผมการันตีเลยว่าทนมากพี่น้องอึดทน แข็ง อึดแล้วก็แข็งแล้วก็ทนนะพี่น้อง Cat ตัวนี้นะครับ แม่ไม่ต้องคิดลึกนะพี่น้อง <laughs> ไม่ต้องไปอาจจะหาหน่อยได้แม่ รถขุดบ้าอะไรทั้งอึดทั้งแข็งทั้งทนนะครับเอาจริงๆมันเป็นเรื่องจริงนะครับ รุ่นนี้แต่ว่าถ้า200เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเดินไม่ค่อยไหวเพราะว่าแก่ครับชรา รถขุดที่30 ปีขึ้นนี่ไม่ธรรมดานะพี่น้อง นะครับ รุ่นนี้ บางเจ้าก็เปลี่ยนปั๊มนะครับถ้าปั๊มไดกินมีปัญหาก็ถอดทิ้งเลยพี่น้องนะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ใส่ปั๊ม K3V เข้าไป ของเกาหลีครับอยู่ประมาณ 60,000 นะครับหรือ 50,000 กว่าบาทนะครับ ของเกาหลีก็ใช้ได้ใส่ปุ๊บก็ใช้ให้ช่างมาใส่ให้ก็ใช้ไปเถอะ สัก10 ปีนี่สบายๆเลยแหละครับ นี่ช่วงล่างเดี๋ยวพาดูรอบๆหน่อย เห็นโชเฟอร์บอกว่า คอมแอร์น็อกครับพี่น้อง ก็เลยร้อนสงสารคนขับเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องไปซื้อคอมแอร์มือสองมาประมาณ 3,000 2,500 3,000 4,000 นะครับ ดู เห็นว่าเครื่องแต่ก่อนนั้นมีปัญหานะครับ มีปัญหาเพราะว่าช่างเขา ไม่รู้ช่างอู่ไหนใส่ลูกสูบผิดนะพี่น้องสลับกันไม่รู้ นะครับ ทำให้ต้องมาเซตระบบใหม่ สีสูบโบนี่แข็งโป๊กเลยพี่น้องนะครับ คุณภาพเหล็กแข็ง นะครับตัวนี้ถ้าอาบน้ำแต่งตัวเสริมหล่อก็ ประมาณ 20,000 นี่กิ๊กเลยครับ แท็กอยู่ที่ประมาณ 50 เซนครับพี่น้องนะครับ ประมาณ 50 นะครับหรือ 45 เท่า 70 ครับพี่น้องนะครับ roller 7 ตัว carrier ตัวเดียวครับ carrier ตัวเดียว นะครับ รุ่นนี้ โอ้โห ติดว่าจอหอ29โอ้แสดงว่าเก๋ากึกแล้วครับ บูมเสริมนะครับ มีเสริมอยู่ boom arm มีปะนะครับพี่น้องแต่ไม่เป็นไร รถนี่ เวลาท่านไปซื้อรถเก่าหรือว่าจริงๆแล้วก็ไม่อยากให้เล่นครับเก่าโพด เก่าจนขึ้นสนิมนี่ไม่ไหวนะพี่น้อง นะครับแต่ว่าตัวนี้จริงๆแล้วซื้อรถเก่านอกเราไม่ต้องไปดูสีนะครับไม่ต้องไปสนใจสีนะครับจะขึ้นสนิมอะไร สีอาจจะมีบ้างนะครับสนใจที่คุณภาพข้างในเครื่องปั๊มเอวนะครับตัวเดินช่วงล่างเฟรม โซ่แท็กนะครับ sprocket ล้อนำ ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ เครื่องนี่ซ่อมก็ไม่เท่าไหร่พี่น้องถ้าหลวมนี่ฟิตก็10,000 20,000นะครับ 30,000เต็มที่ นะครับแต่ว่าถ้าตัวเดินเอวนะครับมีปัญหาก็จะเสียเยอะนะครับ หรือว่าโป๊ะสวิงครับมอเตอร์สวิงนะพี่น้องหัวใจสำคัญเลยนะครับ วิ่งรถเก่าๆนี่ต้องเช็คทุกเช้าแล้วครับว่าน้ำมันเอวนะหายไหม น้ำมันมอเตอร์หายไหมนะครับ รุ่นนี้เก่านอกผมเคยสอบถามนะครับอยู่ที่ประมาณ1.3 ล้านนะพี่น้อง นะครับ1,300,000นะครับไม่ใช่1,30,000ซื้อได้พี่น้องสมมุติว่าท่านมีเงินอยู่1.3 ล้านไปซื้อเลย ไปซื้อก็มาใช้แล้ว5 ปีนี่สบายๆครับ5 ปีคืนทุนหมดแล้วครับ ปีเดียว2 ปีก็คืนนะครับใช้ไปเถอะ นะครับ จริงแล้วถ้าดูแลรักษาก็ใช้เป็น10 ปีครับ เพราะว่าเป็นรถญี่ปุ่นที่ handmade สมัยก่อนนี่ถือว่าสุดยอดครับ คิดว่าคนที่สร้าง Cat E120B คนญี่ปุ่นน่าจะ จากโลกไปแล้วครับพี่น้องเพราะว่ารถคันนี้เก่ามากนะครับ ถ้าเป็นญี่ปุ่นมาเห็นเนี่ยโอ้โห my god นะครับ โอ้เป็นไปได้แล้วเนี่ย บ้านเขาใช้ 4-5 ปีนี่ ที่ไทยเล่นไป30 30 40 50 ปีก็มีครับ60 ปีก็มีครับพี่น้อง 15 HT ครับเดี๋ยวผมจะหาให้เจอ ให้พี่น้องได้ชมนะครับรุ่นแรกของโคมัสุครับต้นตระกูลโคมัสุนะครับ 15 HT เดี๋ยวจัดให้ครับ นะครับ แต่นี้ดูแคทไปก่อนเอ๊ะไม่เห็นมีรถดำมาเลย นะครับ มีตรงไหนที่ยังไม่บอกรุ่นนี้ล้านประมาณ1.2 ล้าน 1.3 ล้านพี่น้องหาดูครับ แต่ว่าถ้า เดี๋ยวจะ ไล่ลำดับของแคทให้ฟังนะพี่น้อง รุ่นแรกนะเท่าที่ผมจำได้นี่เป็น E นำหน้าแต่ผมไม่แน่ใจว่าแต่ก่อนเป็นมิตซูครับมิตซูบิชิแล้วก็ กระโดดมาเป็นแคทไหมนะครับอันนี้ต้องสอบถามทางผู้หลักผู้ใหญ่ของแคทนะครับว่า ไอ้แคทตระกูลแคทแต่ก่อนนี่เป็นมิตซูไหมเป็นมิตซูบิชิแล้วก็เทคโอเวอร์ แล้วก็เป็นของแคทเป็น E 110 E 200แล้วก็เป็น E 120B ครับตัวนี้แล้วก็ E 200B หลังจากนั้นก็เป็น312 311B อีกนะพี่น้อง มี 311B 312B นะครับ แล้วก็ 320B เวอร์ชัน1 320V ไอ้ B เวอร์ชัน2หรือว่าเวอร์ชัน True นะครับ โอ้ พูดแล้วปวดหัวนะพี่น้องรหัสแคทนี่จำยากครับ หลังจากนั้นมาเป็นตัว C CL นะครับแล้วก็มาเป็นตัว D DL แล้วเป็นหลังจาก D เรามาเป็น DGC โอ้ DGC แล้วก็เป็น D2 นะครับ D2 ปัจจุบันที่ว่าโด่งดังครับ D2 D2GC แล้วก็มา 320 ตัวใหม่ครับ แล้วก็ 320 GC อีกโอ้เยอะครับพี่น้อง ก็นี่ถือว่าเป็นรุ่นปู่เลย รุ่นตารุ่นปู่รุ่นทวดก็ได้นะครับ แต่ความแข็งแกร่งเขายังอยู่ครับพี่น้อง ก็วิดีโอชุดนี้ต้องจบด้วย Caterpillar E110 E120B ครับ น้ำหนักตีไปเลย 13 ตันนะครับ ตีไปเลยนะครับ หรือว่า 12 ตันครึ่ง ใช้เครื่อง Mitsubishi 4 สูบเทอร์โบนะครับ ปั๊มไดกินนะครับ ปั๊มไดกินนะครับ ตัวนี้ ปุงกีนั้น โอ้ใหญ่เหมือนกันนะพี่น้อง น่าจะอยู่ประมาณ 0.6 ครับ บูมอาร์มแข็งแกร่งครับ ยาวเป็นพิเศษนะครับ ตัวนี้ครึ่งไฟฟ้านะครับ ซ่อมง่ายอะไรหาง่ายพี่น้องนะครับ วิดีโอชุดนี้ขอจบด้วย E110B Caterpillar นะครับ รถขุดในตำนาน ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ